รีวิววิธีการใช้งานโลม้วนอัตโนมัตินะคะของ ยูเมท ค่ะ อันนี้นะคะคือปุ่มเปิดปิดค่ะ พอเปิดปิดนะคะ จะมีจอแสดงผลค่ะ เราสามารถกดตรงตัว M นะคะ เพื่อให้ความร้อนนะคะ อยู่ที่แกนผมประมาณกี่วินาทีนะคะ แล้วก็กด M อีกครั้งนะคะ เพื่อจะปรับบวกขึ้นหรือลบลงได้ค่ะ อันนี้เอาที่ เก้า วิค่ะ แล้วก็สามารถเพิ่มอุณหภูมิได้นะคะ จะมี สาม ระดับค่ะ อันนี้คือ low แล้วก็ medium นะคะ แล้วก็ high ค่ะ สูงสุดที่ สี่ร้อยสิบ องศาฟาเรนไฮต์นะคะ เราจะใช้อยู่ที่ medium ค่ะ สามร้อยเก้าสิบ เริ่มจากการที่ดึงผมนะคะ ช่อไม่ใหญ่มาก ใส่ผมเข้าไปด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็กดปุ่มนะคะ หมุนเข้าหรือหมุนออก นี่ค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ ตามวินาทีที่ลดลงค่ะ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ ก็จะได้ลอนผมออกมา แบบนี้
ข้างนอกต่อข้างนอก
นี่ค่ะลอนผมลองให้ดูช่อนึงค่ะ ใส่ผมเข้าไปตรงแกนกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็กดหมุนค่ะ หมุนเกลียว พอครบวินาทีนะคะ ดึงผมออกมาค่ะ ก็จะได้เป็นลอน แบบนี้ อืม
ฝากด้วยครับ สินค้าราคาถูกๆจาก HVGROUP ครับ